เริ่มบายดีเนาะสำหรับเอฟซี FC เนะาะแล้วก็ตาบผู้ชมที่ว่าเข้ามาเบิ่งนั่งติดตามต้องยูทูบกองกันคนซื้อไตแชนแนลเนาะเมื่อน,นี้เข้ามาวันเกิดน้องสาวอยู่ที่ร้านอาหารรีวิวแล้วตอนนี้เขาอยู่กับมาแขกที่ว่าในาบ้าวันเกิดของน้องสาวอ่ะตุ้น้อยเนาะอยู่ที่อาหารรีวิวน ha ี่ก็แมน เพื่อนเดี่ยวเขามาพวมยินดีเนาสะสำหรับวันเกิดองคี่น้ยนอยและก็มีทางนี้นะก็จะคิดไปเพิ่ง u t ท b e ไป <c oughs> ะนะจ้านี่ตอนนี้เราจ์ดีฮันาดีวิวนะครับเดี <c oughs> ๋ยวนายไปหาเจ้าของวันเกิดกันแป๊บนึง เฮ้ยดูพี่ดูพี่ดูี่อดนี่อาวสบัสดีสบัสดีสวาสดีท่านผู้ชมเนี่สวัสดีน้องนี่คือน้องตนเน้อน้องจะของคนเกิดมาเนี่ยได้กะขอให้น้องยดีมีแห้งโชงมาแร้วด้วยขอให้ประสบคนสมเร็จในการเียนดและกนดการทึ่ษสแล้วกันไดการหน้าที่การงานในอนาคตกะขอให้น้องประสบคนสมเร็จ อ้นบนุญนี me, ่ไอ enfin, ้ผมมีอ hmm. ย okay, okay. ่างนี้แต่นี่ยแหละมาคอยอุ่นนูอยนู่นนึงเนาะบลอหลายดาวน้ำใจอันนี้คือเจ้าของวันเกินนะฮะอีเด้าของวันเกิดเนี่ยเนาะคนมีแฟนแล้วห้ามจีบเด็ดขาดห้ามจีบเด็ดขาดจีบเราได้มีแฟนแล้วจีบได้ตอนแฟนไอยู่โอเคตอนแฟนผือโอเคเยอะอันนี้เป็นผู้สาวเนาะระหว่างมู่เพื่อนให้น้องที่ว่าเข้ามาบอยพอดูที่งานวันเกิดอยู่ที่ฮันนารีวิว มีนี่ป้าเฮ้ยแม่แม่แล่นว่ะพีป้าอยู่พุ่นอันนี้แม่นี่กับแม่คือกันอันนี้แม่แม่ผู้สาวนี่มาเข้ามาพอเกินกันผู้บ้าแสดงเ้ยรักชาแน่ป้าดีป้าก็อยู่พุ่นป้านยังการเหมนร่น้ำเมันเน็กเสิร์ฟอยู่บนคนอ่าสหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเอามีแถรแน่นอนเนาะเดี๋ยวสิดยุดยุดซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีเกิดแม่นหมู่เพื่อนของตุยน้อยรือว่าตุยน้อยเดีป่ะกลับมาอวยพรวันเกิดให้กับตุยน้อยอันนี้ซื้อจังไดแนะนำตัวเองแน่แนะนำตัวเองเนี่ยซื้อจังไดิซื้อสอดจันนี่เลยต้องไซส์สโมลท็อปจะสี่จะโอเคกว่าอันนี้ซื้อจังไดน้อง โอเคนี่ซื่อใจไหนน้อยเดี๋ยวไายที่ตานจะทุบกองเงินตั้งเงินโคตรซื้อไต่แชนแล้วกันนะเข้าไปเข้าไปเบิ้งเนาะเรียกจะของวันเกิดจ้าของวันเกิดมี่ยังมี่ยังแชร์บ้าวปามาเลยมาเลยตอนนี้อยู่กล้องอยู่ลงยูทูบโอเคโอเคามาเลย อยพรตอบมูเพื no. um, ่อนได้มาอวยพรมันเกิดตัวเองครับนุกก็ข้าใจมูก็นหลายโนที่บ้าทุกคนันเกนนี้เนะ่นนีเขาบม้นหลายเนาะขให้ทุกคนยูดีมีหงาะ้แหลเคตอมาบารองกาดฮันริวแล้วเด็กเสิร์ฟงานที่สุดในฮันอหารรีวิวแล้กพี่ผู้เป้า อนี้พ่อพ่อโนุนี่อนอาารอดี่ซื้อนไา้หานนะหารรีวิวบม่ได้ใส่ใ่าไม่ได้ใส่สายสมบอกท็อมันจะมาเจออันนี้แม่นคำร้อนนึงกับบ้านเฮาคือทหารบาทท้านจริงๆโมแม่เนี่คือต้องการอาหานร,รีวิวรูปรอโอเคเดี๋ยวฝากติดตามช่อง YouTube ของเฮาแล้วกันเราทั้งอ่าคนซื้อไต่เชนเนลได้ลเลยกับพกอพ่อได้กันได้